เรียบร้อยเลย เจ๊งแล้วไปแล้วเอ้าติดแล้ววะ เรียบร้อยเจ๊งเลยสัตว์ ปลายังไม่ได้ เฮ้ย ได้แล้วว่ะ
อ่ะถ่ายรูปไปหน่อย
<laughs> กบบัสเจองูตาย ต้องเจอนี่ พิสูจน์งูงูเหลือม เอองูเหลือม
งูเหลือม
กบยางพาเจ๊งกับไม้แหน ใช่เลยเดี๋ยวต้องหมายอย่างนี้เว้ย แหลมเลยอ่ะ อืม อืม มันได้มาอุ้ย เชี่ยเลย